ครับไปชมรถตีดิน ศิษย์พ่อเสือการช่าง ช่างกิ๊กบางเล่นต่อครับ ของเสี่ยกิจบ้านดอนแดงครับ พอจะได้บ้างอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกขั้นที่ตรงขามใหม่พ่อจะเริ่มพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ ว่ารถคันของ เดี๋ยวเลยไป เซ็ตรถอยู่ข้าวหนึ่งครับเดี๋ยวจะเข้ากัน เข้ากับมาเบิ้งศิษย์พ่อเสือการช่างต่อครับ ครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวจังหน่อยเด้อครับ เพราะว่าผมอาจจะไปแบ่งคลิป แปดนาทีสิบนาทีห้านาทีอะไรครับเพราะว่าคลิปยาวไปพี่น้องอาจจะเบื่อครับ เบื้องสั่นๆแสบๆมีแห้งมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องเงาไหลมันก็จะปวดตาครับ สำหรับไอ้คลิปรถตีดินปั้นดินศิษย์พ่อเสือก็ยังอยู่หลายเด้อครับว่าท่านได้ลง ก็ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวก็ได้เห็นเจ้าของครับ เห็นรถครับเจ้าของไม่เห็นเจ้าของนั่งอยู่ในรถครับ นั่งอยู่ในแอร์คุณครับเจ้าของไม่เห็นดอกแต่ว่าได้เห็นแตรถเพิ่นนั่นแหละ ชมรถงามกเอาครับ ถ้าแม่นเอารุ่นใหญ่มาทดสอบเบิ้งนี่โอ้ยผมว่าสิ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังจังไดเด้อครับ เพราะว่าผมก็เคยเห็นแต่อยู่ภาคกลางเนาะรถตีดินปั้นดินรุ่นใหญ่ครับรุ่นสูงรุ่นใหญ่เลย อันนี้รุ่นน้อยครับ ตีบ่ทันพอข้าวแล้วนะครับรุ่นใหญ่ ใหญ่หลาย ตัวปั้นดินมันก็ใหญ่ตามไปน้ำเนาะครับ กว้างออก ก็ปั้นข้าวเดียวตีข้าวเดียวแล้วครับ ก็ได้ตัวเงิน ไรละห้าร้อย นี่แหละครับเวลามีการปั้นดินตีดินกับธรรมชาติของมันก็มีนก นกเอี้ยงสีดำนกกระย่างขาว หัวมันก็เป็นอันสีทองทองสันผู้ครับ มหัวนกกระย่างหรือว่านกหยังครับ นี่แหละครับธรรมชาติ ไอ้พวกหัวสีทองทองนี่มหัวมาจากไสครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับ หรืออีกสื่อหนึ่งก้อนคำหำน้อยครับ ครับผู้ใดติดต่อเพิ่นก็ไปเด้อครับเพิ่นอยู่บ้านดอนแดง แล้วก็รถเพิ่นก็จอดอยู่บ้านดอนย่างครับ หรือติดต่อ เสี่ยกฤษโดยตรงก็ได้ครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมก็เอาเบอร์โทรใส่ให้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเพิ่นใส่ให้เด้อผู้ใดติดต่อเพิ่นไปตีไปเกี่ยวเขาอะโทรไปหาเพิ่นเด้อ หรือว่าผู้ใดสิไปสมัครเป็นเพื่อนเพิ่นใน Facebook ก็มี แล้วก็ไปคุยกันเบิ่ง สอบถาม เดี๋ยวไอ้เพิ่นปั้นแล้วนี่สิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวเขาต่อเด้อ ครับพี่น้องครับผมก็ให้เบิ่งเด้อรถแต่ตีดินแต่ละรุ่นแต่ละบริษัท แต่ละเจ้าของเพิ่นเป็นจังไดการตีดินปั้นดินครับ ก็ผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับว่า แต่ละรุ่นแต่ละบริษัทผู้ผลิตเพิ่น การตีดินปั้นดินเป็นจังไดครับ แต่ว่าการเบิ่งอยู่ใน YouTube มันอาจสิบ่ชัดเจนปานใดครับ ก็ให้ไปเบิ่งของจริงครับอยู่ทุ่งนาพุ่นละมองไหนเพิ่นไปตีไปปั้นก็ได้ครับ ก็นำไปเบิ่งครับ นำไปเบิ่งได้ครับ มันบ่ว่าดอกครับ คันถือใจขั้นใดก็ ก็ไปว่าจ้างเพิ่นครับ หรือสิไปจ้างว่าจ้างผ่านนายหน้าก็แล้วแต่ครับแต่ละขั้น แต่ละรถเพิ่นก็มีนายหน้าพาไปอยู่ครับ เพราะว่าเจ้าของรถเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าไผสิตีดินแน่ครับเพิ่นก็ต้องมีนายหน้าธรรมดา ก็บางที่หลายคิวก็ต้องรอจักหน่อยล่ะครับ คันบ่มีก็ได้ตีเร็วครับคราวเดียว ครับก็ใกล้สิแล้วเด้อครับบาดนี้ ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อครับ โอกาสหน้าพอกันไหมเด้อ ขอให้ทุกคนปลอดจากโควิด สิบเก้า พอกันไหม สวัสดีครับ